คุณแนท คุณแนทโอ้โห ไว้วางใจลุงขนาดนั้นเฉลยเหรอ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 เรื่องของเพศแม่โดยตรงเนี่ยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับ ลุงได้ช่วย เพศแม่ เสมือนหนึ่งลุงได้ช่วยโลกใบนี้นะให้รู้ไว้ เพราะอะไร มนุษย์ทุกคนจะเกิดอยู่ในห้วงแห่งจักรวาลก็คือมดลูก เกิดมาพบทุกคนก็อยู่ในโลก เมื่อผมสามารถช่วยเพศแม่ให้หายเจ็บหายปวดได้ มันหมายความรวมถึงลุงได้ช่วยโลกใบนี้นะ คิดเหมือนลุงหรือเปล่าไม่แทราบ ว่าแล้วก็ ดำเนินการตามลุงที่บอกนะครับถ้า ลุงช่วยคนมาเยอะนับไม่ถ้วนมากนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ตัวลุงใช้อวัยวะของลุงข้อศอก รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ หายสนิทเลยหายขาดเลยนะครับ แต่เมื่ออยู่ไกลกัน โดยมีโควิดมันเป็นตัวห้ามปราม ไม่ว่ากัน ดีแล้วฮะจะไม่ใช้คำว่าซูเปอร์ไฮเทค โอเคนะว่าด้วยเรื่องของ energy น้ำเนี่ยเป็น energy นะครับอย่าลืม นะดื่มกันไปก่อนครับปึ๊บปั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 ๊บสองสามกึกกึกสุดท้ายอมไว้ประมาณหนึ่งในสี่ส่วน ว่าแล้วก็สูดหายใจเข้าไปครับตามไปสูดหายใจเข้าไปลึกๆปื๊ดโดยจมูกนะครับปื๊ดร้อยห้าสิบสุดขั้วโลกเหนือโลกใต้เลยกลั้น กลืนกลืนกาดกลั้นก้มขมแมวท้องกดตามครับมือเนี่ยโกยเลยฮะโกยหน้าท้องโกยวืดวืดวืดเข้าไปเลยปืดทำไป แล้วก็ตามเลียงตามเสียงของลุงนะฮะเอาดื่มด่ำกินเสียงลุงให้ได้แล้วมือก็ทำไปนะครับ ว่าแล้วก็เงยหน้าขึ้นไป ดูดวงดาวสายหน้าซ้ายขวาหมุนตัวหมุนแบบนี้ลุงจะเรียกว่าท่า supercharge นะครับเปิดเปิดบิดตัวซ้ายขวาซ้ายขวาเอาให้เต็มร้อยห้าสิบเลยเอาอะไรทำเองรู้เองรู้สึกเองว่าแล้วก็ นั่งพัก ขนลุกขนพองไหมครับ หายใจได้ยาวขึ้นไหมครับ เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งไหมครับนี่แหละคือของจริง นะเอเนจีในร่างกายของท่านทำงานแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะ burn มันเองครับ แล้วในที่สุดแล้ว ทุกเดือนเมื่อเขินพังมันเจ็บปวด เดือนต่อไป คอยดู จากร้อยจะเหลือแค่สามสิบไม่เกิน โอเคไหมครับ หรือหายสนิทด้วย ระวังนะ อันตรายอย่าเผลอนะ